ทุกเช้าพวกเราหลายคนคุ้นเคยกับภาพเดิม ตื่นขึ้นมาแล้ว บีบมะนาวครึ่งลูกลงในแก้วน้ำอุ่น เชื่อว่ามันจะช่วยล้างสารพิษทำให้ลำไส้ทำงานดี และเป็นนิสัยที่ทำมานานจนกลายเป็นเรื่องธรรมดาเหมือนลมหายใจ แต่คุณรู้ไหมสำหรับผู้ที่อายุมากกว่า 60 ปีขึ้นไป นิสัยเล็กๆที่ดูเหมือนไม่มีอันตรายนี้อาจเป็นตัวการที่ทำให้สุขภาพของเราสั่นคลอน แบบที่ไม่เคยคิดมาก่อน หลายคนอาจเคยเจออาการแบบนี้แล้ว แต่ไม่ทันสังเกต ท้องอืดตั้งแต่ช่วงสาย ทั้งที่กินอาหารไม่มาก รู้สึกแน่นท้อง เหมือนอาหารย่อยไม่หมด บางวันเวียนหัว เพราะน้ำตาลในเลือดขึ้นซีลงโนโนเก หรือแม้กระทั่งปวดเอวด้านหลังเป็นพักทาง ซึ่งหลายคนคิดว่าเป็นเพราะอายุที่เพิ่มขึ้น แต่ความจริง บางครั้งมันเริ่มจากสิ่งง่ายที่เราทำในทุกเช้า โดยไม่ทันระวัง เมื่ออายุมากขึ้น ระบบย่อยอาหารของเราทำงานช้าลงไตอ่อนแรงกว่าสมัยหนุ่มสาว น้ำตาลในเลือดไม่คงที่เหมือนเดิม การบีบมะนาวลงในน้ำดื่มร่วมกับอาหารบางชนิด อาจยิ่งไปกระตุ้นอาการเหล่านี้ให้แย่ลง โดยที่เราไม่รู้ตัวเลยด้วยซ้ำและนี่คือช่วงเวลาที่หลายคนจะเริ่มถามตัวเองว่า หรือจริง ปัญหาที่ฉันเผชิญทุกวันนี้ มันไม่ได้มาจากอายุอย่างที่คิด หากคุณเคยมีอาการแบบนี้ นี่อาจเป็นเรื่องราวที่คุณต้องฟังให้จบ เพราะมันอาจเป็นกุญแจสำคัญที่ช่วยให้สุขภาพในแต่ละวันของคุณดีขึ้นกว่าที่เคยเป็นมา ผมมีเรื่องของคุณป้าคนหนึ่งที่อยากเล่าให้ฟัง เธออายุประมาณ 60 ปลายตายอยู่บ้าน ไม่ไกลจากนี้เธอเป็นคนรักสุขภาพมาก ตื่นเช้ามาก็จะดื่มน้ำมะนาวอุ่นจุทุกวันทำมาเป็น10 ปีจนกลายเป็นนิสัยแบบที่ใครห้ามก็ไม่ฟัง เพราะเธอเชื่อเต็มที่ว่ามะนาวช่วยล้างสารพิษทำให้ร่างกายดีขึ้น แถมตอนกลางคืนก่อนนอน เธอยังชอบผสมน้ำอุ่นกับมะนาวนิดหนึ่ง แล้วดื่มคู่กับนมอุ่น เพราะคิดว่าจะทำให้นอนหลับสบาย แต่พักหลังมานี้คุณป้าเริ่มมีอาการแปลกๆทั้งท้องอืดแน่นลำไส้จุกเสียดขึ้นมาบ่อย จนบางวันต้องนั่งกุมท้องอยู่พักใหญ่บางครั้งปวดเอวเหมือนมีอะไรบีบอยู่ด้านในเธอคิดว่าเป็นเพราะอายุอาจจะเพราะกินเผ็ดไป แต่ไม่เคยนึกเลยว่ามันอาจเริ่มมาจากมะนาวที่เธอดื่มทุกวัน วันหนึ่งอาการหนักขึ้นจนต้องไปโรงพยาบาล หมอบอกว่าระบบย่อยอาหารของเธอระคายเคือง และมีภาวะลำไส้อักเสบเล็กน้อย สาเหตุหนึ่งเกิดจากการดื่มมะนาวพร้อมอาหารบางชนิดทุกวัน โดยเฉพาะการผสมนมกับมะนาวก่อนนอน ซึ่งทำให้ร่างกายของผู้สูงอายุย่อยยากกว่าที่คิดไว้มาก ตอนที่คุณเป้าเลิงนี้ให้ฟัง เธอบอกว่า ไม่คิดเลยว่าสิ่งที่ทำเพราะอยากให้สุขภาพดี มันจะกลายเป็นตัวทำร้ายตัวเอง หลายคนอาจกำลังทำเหมือนเธออยู่ทุกวัน โดยไม่ทันรู้ตัวเลยว่า ร่างกายกำลังพยายามส่งสัญญาณเตือนอยู่ตลอดเวลา หลังจากได้ยินเรื่องของคุณเปาหลายคนอาจเริ่มนึกถึงตัวเอง เพราะจริงๆ แล้วผู้สูงอายุจำนวนมากก็ดื่มมะนาวทุกวันเหมือนกัน บางคนบีบลงในน้ำอุ่นตอนเช้า บางคนใส่ลงในอาหารให้รสชาติดีขึ้น โดยไม่เคยตั้งคำถามเลยว่า เรากำลังทำถูกหรือผิดอยู่กันแน่ แต่รู้ไหม อาการท้องอืด แน่นท้อง ปวดลำไส้ หรือแม้เวียนหัวหลังอาหารที่หลายคนคิดว่าเป็นเรื่องปกติของวัยชรานั้นอาจไม่ได้เป็นเพราะอายุเลย มันอาจเริ่มต้นมาจากมะนาวที่คุณกินทุกวัน ก็ได้ ฟังดูแปลกใช่ไหม เพราะตลอดชีวิตเราถูกบอกมาตลอดว่ามะนาวดีต่อสุขภาพ มีวิตามินซีสูง ช่วยล้างสารพิษ แถมยังทำให้ย่อยอาหารได้ดีขึ้นอีกด้วย แล้วทำไม ของที่คนคิดว่ามีประโยชน์ จึงกลายเป็นสิ่งที่ทำให้ผู้สูงอายุเจ็บป่วยหรือทรมานมากขึ้น คำถามนี้ทำให้หลายคนต้องหยุดคิด และเริ่มย้อนกลับไปดูนิสัยของตัวเอง ฉันดื่มมะนาวผิดวิธีหรือเปล่า หรือว่าฉันกินมันร่วมกับอาหารที่ไม่ควร ที่ปวดท้องบ่อยในมันเกี่ยวกับมะนาวจริงไหม สำหรับคนที่เคยมีอาการท้องอืดหลังดื่มมะนาวตอนเช้า หรือคนที่รู้สึกเวียนหัวทุกครั้งหลังมื้ออาหารที่มีรสเปรี้ยว หรือแม้แต่คนที่ตรวจพบสภาวะไตอ่อนแรงโดยไม่รู้สาเหตุ คำถามนี้ยิ่งทำให้ใจสั่นหนักขึ้น ความจริงคือ หลังอายุ 60 ปี ร่างกายเราเปลี่ยนไปอย่างเงียบ ไม่เหมือนตอนหนุ่มสาวอีกต่อไป ระบบย่อยอาหารช้าลง ไตทำงานหนักขึ้น น้ำตาลในเลือดขึ้นเร็วกว่าเดิม และการกินมะนาวร่วมกับอาหารบางชนิด อาจทำให้ปัญหาเหล่านี้รุนแรงจนเราไม่เคยคาดคิด หรือจริงแล้ว สิ่งที่เราคิดว่าดีมาตลอด อาจจะไม่เหมาะกับร่างกายของผู้สูงอายุเลยก็ได้คำถามนี้คือสิ่งที่เราจะค้นหาคำตอบไปพร้อมกันในไม่กี่นาที ต่อจากนี้ หลายคนอาจกำลังสงสัยว่า แล้วมะนาวที่เราดื่มทุกวันมันทำให้เกิดปัญหาตรงไหนกันแน่ ความจริงคือ มะนาวไม่ได้แย่ แต่การกินมะนาวผิดวิธี ต่างหากที่ทำให้ร่างกายของผู้สูงอายุอ่อนแอมากขึ้น โดยไม่รู้ตัว และมีอยู่ 3 สาเหตุใหญ่ๆ ที่หมอหลายคนเตือนบ่อย แต่คนทั่วไปแทบไม่รู้เลย อย่างแรกคือการกินมะนาวร่วมกับนม หรืออาหารที่มีส่วนผสมของนมผู้สูงอายุจำนวนมาก ชอบดื่มนมอุ่นก่อนนอน เพราะคิดว่าจะช่วยให้นอนหลับสบาย แต่บางคนก็มีนิสัยบีบมะนาวใส่ลงไปเล็กน้อย เพราะเชื่อว่าจะทำให้ย่อยดีขึ้น ซึ่งความจริงแล้ว กรดจากมะนาวจะทำให้นมจับตัวเป็นก้อนในท้องทันที และร่างกายของคนวัย 60 plus ที่ย่อยช้ากว่าคนหนุ่มสาวอยู่แล้ว ก็ต้องทำงานหนักขึ้นเป็นเท่าตัว จึงทำให้เกิดอาการท้องอืด แน่นลำไส้จุกเสียด หรือบางคนรู้สึกเหมือนอาหารค้างในท้องทั้งวัน โดยไม่ย่อยเลย ก็มีสาเหตุที่ 2 คือการกินมะนาวร่วมกับน้ำตาลขาวหรืออาหารหวานจัด หลายคนชอบทำเครื่องดื่มมะนาวใส่น้ำผึ้งหรือใส่น้ำตาล เพื่อให้รสชาติดื่มง่ายขึ้น แต่เมื่ออายุเพิ่มขึ้น ระบบควบคุมน้ำตาลในเลือดของเราไม่เสถียรเหมือนเดิม กรดจากมะนาวร่วมกับน้ำตาลสูง อาจทำให้น้ำตาลในเลือด พุ่งขึ้นเร็ว แล้วตกลงเร็ว ส่งผลให้เกิดอาการเวียนหัวมือสั่นอ่อนแรง หลังมื้ออาหารแบบที่หลายคนคิดว่าเป็นแค่ความดันต่ำ ทั้งที่จริงมันคือภาวะน้ำตาลไม่คงที่ ซึ่งเป็นอันตรายต่อผู้สูงอายุอย่างมาก สาเหตุที่ 3 ซึ่งหลายคนไม่เคยรู้คือการกินมะนาวรวมกับอาหารที่มีออกซาเลตสูง เช่นผักโขม บีทรูทถั่วลิสง ช็อกโกแลต หรือแม้แต่ชาเข้มเมนซี เมื่อออกซาเลตจากอาหารเหล่านี้รวมกับกรดจากมะนาว อาจทำให้ร่างกายสร้างผลึกแคลเซียมออกซาเลตมากขึ้น ซึ่งเป็นสาเหตุหนึ่งของนิ่วในไต ที่ผู้สูงอายุเจอบ่อยและเจ็บปวดมาก บางคนปวดเอวจนเดินแทบไม่ได้ ต้องไปโรงพยาบาลโดยไม่รู้เลยว่าจริงๆ แล้ว มันเริ่มจากเครื่องดื่มมะนาวที่กินทุกวันนั่นเอง เมื่อรู้ถึง 3 ความจริงนี้ หลายคนอาจจะร้องว่า อ๋อ ที่แท้มันเป็นอย่างนี้เอง เพราะสิ่งที่เราทำมาตลอด โดยคิดว่าดีต่อสุขภาพ อาจกลายเป็นตัวทำให้ร่างกายทำงานหนักขึ้น โดยไม่รู้ตัว และนี่คือเหตุผลว่าทำไมการมะนาวให้ถูกวิธีจึงสำคัญกว่าที่เราคิดมากนัก หลังจากรู้ว่าสาเหตุของอาการแน่นท้องเวียนหัวหรือเจ็บเอว อาจมาจากการกินมะนาวผิดวิธี ที่หลายคนคงรู้สึกกังวลอยู่ไม่น้อย แต่ไม่ต้องห่วงเลย เพราะความจริงแล้ว มะนาวยังคงเป็นผลไม้ที่มีประโยชน์มาก หากเราใช้ให้ถูกวิธีและมีหลายทางเลือก ที่ผู้สูงอายุสามารถทำได้ง่ายๆในชีวิตประจำวัน โดยไม่ต้องซื้อของแพงหรือเปลี่ยนนิสัยมากจนเกินไป เริ่มจากสูตรแรกที่เหมาะกับผู้สูงอายุแทบทุกคนคือมะนาวผสมน้ำผึ้งสูตรนี้ ช่วยให้ระบบย่อยอาหารทำงานดีขึ้น ลดอาการท้องผูก และช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกันตามธรรมชาติ เพียงบีบมะนาวประมาณครึ่งลูกลงในน้ำอุ่นหนึ่งแก้ว เติมน้ำผึ้งเล็กน้อย ให้รสกลมกล่อม ดื่มตอนเช้าหลังตื่นนอนหรือกลางวันก็ได้ หลีกเลี่ยงการใส่น้ำตาลขาว เพราะจะทำให้น้ำตาลในเลือดแกง โดยเฉพาะในผู้สูงอายุถัดมาเป็นสูตรที่ดีมากสำหรับคนที่มีอาการปวดข้อปวดเข่าหรือข้อยึดตอนเช้า คือมะนาวอักขมิ้นพริกไทยดำ ขมิ้นช่วยลดการอักเสบ วนพริกไทยดำช่วยให้ร่างกายดูดซึมขมิ้นได้ดีขึ้น เพียงผสมผงขมิ้นปลายช้อนชามะนาวเล็กน้อย และน้ำอุ่นหนึ่งแก้ว ดื่มวันละครั้ง หลังอาหารเช้าจะรู้สึกว่าร่างกายเบาขึ้น ข้อลดอาการฝืดลงอย่างเห็นได้ชัดอีกสูตรที่เหมาะมากสำหรับผู้สูงอายุที่มักมีอาการมือเท้าเย็นหมุนหัวเวียนง่าย คือมะนาวเผาขิง ขิงช่วยเพิ่มการไหลเวียนเลือดทำให้ร่างกาย อบอุ่นลดอาการคลื่นไส้และดีต่อระบบทางเดินอาหาร เพียงต้มขิงสด 2-3 แว่นในน้ำร้อน แล้วบีบมะนาวลงเล็กน้อย สามารถดื่มตอนบ่ายหรือก่อนนอนได้ แต่ห้ามผสมกับนมนะ เพราะจะทำให้ย่อยยากเหมือนที่ได้เล่าไปก่อนหน้านี้ นอกจากสูตรเหล่านี้สิ่งสำคัญอีกอย่างคือวิธีกินมะนาวให้ปลอดภัยสำหรับคนอายุ 60 ปีขึ้นไป ดื่มกับน้ำอุ่น ไม่ดื่มเปรี้ยวจัด ไม่ผสมมะนาวกับนม หรือน้ำตาลขาว ไม่ดื่มพร้อมอาหารที่มีออกซาเลตสูง เช่น ผักโขม ถั่วลิสง ดื่มหลังอาหาร 30 นาทีจะย่อยง่ายที่สุด ใช้มะนาวครึ่งลูกต่อครั้งก็เพียงพอแล้ว เมื่อทำตามวิธีเหล่านี้ ผู้สูงอายุส่วนใหญ่จะรู้สึกได้ทันทีว่าท้องเบาขึ้น ย่อยดีขึ้น และพลังงานในแต่ละวันคงที่กว่าเดิม มะนาวจึงยังเป็นเพื่อนที่ดีของร่างกาย เพียงแค่ต้องรู้จักใช้ให้ถูกเวลาและถูกวิธีเท่านั้นเอง หลังจากที่หลายท่านเริ่มลองทำตามวิธีง่ายๆที่เราได้พูดถึงไปก่อนหน้านี้ เช่นการดื่มน้ำอุ่นผสมมะนาวกับน้ำผึ้งในตอนเช้า การเติมขมิ้นและพริกไทยดำลงในอาหารเล็กน้อย หรือการชงน้ำมะนาวกับขิงดื่ม เพื่อให้ร่างกายอบอุ่นขึ้น ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นกับผู้สูงอายุจำนวนมากนั้น ชวนให้รู้สึกอบอุ่นหัวใจอย่างบอกไม่ถูก เพราะมันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่เกิดจากสิ่งเล็ก แต่สร้างความสบายให้ชีวิตประจำวันได้อย่างแท้จริง อย่างคุณป้าสุมนายอายุ64ปลายให้ที่เล่าให้ฟังด้วยน้ำเสียงเบาๆว่าเดิมที่เธอเป็นคนท้องอืดง่ายแค่ดื่มน้ำผิดเวลา หรือกินอาหารรสจัดเพียงเล็กน้อย ก็รู้สึกแน่นท้องไปทั้งวัน แต่หลังจากดื่มน้ำมะนาวผสมน้ำผึ้งอุ่นติดต่อกันประมาณ1สัปดาห์อาการแน่นท้องค่อยลดลง แบบที่เธอเองยังแปลกใจเธอบอกว่าไม่ได้รู้สึกหายขาดในทันที แต่ความเบาสบายที่ค่อยใกล้กลับมานั้นทำให้เธอมั่นใจมากขึ้นว่าร่างกายของตัวเองยังตอบสนองต่อการดูแลอย่างอ่อนโยน ส่วนลุงจำเนียรอายุ 70 ต้นนั้นก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่น่าฟัง เดิมที่เขามักบ่นว่ารู้สึกตัวหนักๆเหนื่อยง่ายโดยเฉพาะหลังตื่นนอนตอนเช้า แต่หลังจากลองดื่มน้ำอุ่นผสมขิงและมะนาวอย่างต่อเนื่องประมาณ2 อาทิตย์ เขาเล่าว่าความรู้สึกหนักตัวลดลง และเหมือนการไหลเวียนเลือดดีขึ้น เวลาเดินในบ้านหรือทำงานเบาก็รู้สึกคล่องตัวกว่าเดิม เขาย้ำว่าไม่ได้ถึงขั้นกระชุ่มกระชวยเหมือนหนุ่มๆ แต่ความเบาที่เกิดขึ้นนั้นทำให้ชีวิตง่ายขึ้นเยอะ อีกท่านหนึ่งคือคุณยายเพียรอายุ 67 ปี ที่มีปัญหาเรื่องปวดข้อเข่าเวลาขึ้นบันได เธอเริ่มเติมขมิ้นและพริกไทยดำเล็กน้อยลงในอาหารทุกวัน บางครั้งก็ชงดื่มกับน้ำอุ่นสูตรง่ายใจ หลังมื้อเช้า เธอเล่าว่าหลังจากผ่านไปเกือบเดือนอาการปวดแปบที่เคยเป็นประจำลดลง จนรู้สึกได้ แม้จะยังมีวันที่ปวดอยู่บ้าง แต่จำนวนวันที่รู้สึกสบายเพิ่มขึ้น และเธอบอกว่าแค่นี้ก็ทำให้ใจสบายขึ้นเยอะแล้ว สิ่งที่น่าสังเกตจากประสบการณ์ของทุกท่านคือ ไม่ได้มีใครรู้สึกถึงผลลัพธ์แบบรวดเร็วหรือเกินจริง ทุกคนพูดเหมือนกันว่า ความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นทีละน้อย แต่มั่นคง และทำให้พวกเขารู้สึกเหมือนได้กลับมาควบคุมสุขภาพของตัวเองอีกครั้ง วิธีธรรมชาติเล็กๆเหล่านี้ไม่ได้ทำให้ชีวิตเปลี่ยนแบบฉับพลัน แต่ช่วยให้แต่ละวันเบาสบายขึ้น อย่างเงียบๆแบบที่คนอายุ 60 ขึ้นไปสามารถสัมผัสได้ด้วยตัวเอง และนั่นเองคือความหวังที่แท้จริง ไม่ใช่ความอัศจรรย์ แต่คือความสม่ำเสมออ่อนโยน ที่ทำให้ร่างกายตอบกลับด้วยความสบายใจ หลายคนอาจเข้าใจผิด คิดว่ามะนาวเป็นผลไม้ที่มีรสเปรี้ยวจัด และอาจทำร้ายสุขภาพ แต่ความจริงแล้วมะนาวไม่ใช่ศัตรู หากเราเพียงแต่รู้จักใช้มันให้ถูกวิธี และเหมาะสมกับร่างกาย โดยเฉพาะในวัยที่เริ่มเกิน 50 ขึ้นไป สิ่งเล็กๆ อย่างการดื่มน้ำมะนาวผสมน้ำอุ่น หรือปรับการทานร่วมกับอาหารบางชนิด สามารถสร้างความแตกต่างให้ร่างกายรู้สึกเบาสบายขึ้น ลดอาการแน่นท้อง และช่วยให้ระบบย่อยทำงานอย่างเป็นธรรมชาติ อยากให้ทุกท่านจำไว้ว่า สุขภาพดีเริ่มจากสิ่งเล็กๆที่เราทำทุกวัน ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนแปลงชีวิตทั้งหมดเพียงชั่วข้ามคืน แต่การฟังเสียงร่างกายและสังเกตสิ่งที่เหมาะสมกับตัวเอง จะช่วยให้เราปรับพฤติกรรมอย่างถูกต้องและปลอดภัย คุณไม่จำเป็นต้องละเลยรสชาติที่ชอบ เพียงแต่รู้จักวิธีผสมผสาน และเวลาที่เหมาะสมการใส่ใจตัวเองไม่ใช่เรื่องยาก การเริ่มต้นจากสิ่งง่ายๆ อย่างการดื่มน้ำมะนาวตอนเช้า ปรุงอาหารด้วยขมิ้น และพริกไทยดำหรือจิบชามะนาวผสมน้ำผึ้งก็สามารถทำให้ร่างกายอบอุ่น ผ่อนคลาย และรู้สึกกระปรี้กระเปร่าได้ ดังนั้นอย่าละเลยความรู้สึกของตัวเองฟังกาย และให้เวลากับสิ่งเล็กๆเหล่านี้ มะนาวจะกลายเป็นเพื่อนเพื่อนที่ดีของสุขภาพ และทุกเช้าที่เริ่มต้นด้วยความใส่ใจ จะนำมาซึ่งความสุขใจและความสบายกายสำหรับผู้สูงอายุอย่างแท้จริง สุขภาพดี เริ่มต้นจากตัวเราเอง และทุกความพยายาม แม้เพียงเล็กน้อย ก็มีค่ามากเกินกว่าที่เราคิดตอนนี้ คุณคงได้เห็นแล้วว่า มะนาวไม่ได้เป็นศัตรูของร่างกาย แต่เป็นเพื่อนที่ดี ถ้าเรารู้จักใช้ให้เหมาะสมกับตัวเอง โดยเฉพาะเมื่ออายุมากขึ้น สิ่งเล็กๆ อย่างการดื่มน้ำมะนาว ผสมน้ำผึ้งน้ำอุ่นขิง หรือขมิ้นสามารถทำให้ร่างกายรู้สึกเบาสบายระบบย่อยอาหาร ทำงานดีขึ้น และช่วยให้คุณเริ่มต้นวันใหม่ด้วยความสดชื่น ถ้าคุณเคยดื่มน้ำมะนาวทุกเช้า หรือสนใจที่จะลองปรับนิสัยแบบง่ายๆนี้เหล่านี้ ผมอยากชวนคุณมาแชร์ประสบการณ์กัน ลองพิมพ์เลขเองในความคิดเห็น ถ้าคุณดื่มน้ำมะนาวเป็นประจำ หรือพิมพ์เลขส่ง ถ้าคุณยังไม่เคย และอยากลองดูผลลัพธ์จากความคิดเห็นของทุกท่าน จะช่วยให้เราเข้าใจและแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันได้ นอกจากนี้อย่าลืมกดติดตามช่องของเรา เพื่อไม่พลาดเคล็ดลับสุขภาพง่ายๆสำหรับผู้สูงอายุทั้งเรื่องอาหารการออกกำลังกายและการดูร่างกายให้แข็งแรงอย่างปลอดภัย ทุกเคล็ดลับถูกออกแบบมาเพื่ออายุ 50 ขึ้นไป ที่อยากใช้ชีวิตอย่างมีพลังและมีความสุขทุกวัน เริ่มต้นวันใหม่ ด้วยความใส่ใจตัวเองฟังร่างกายและใช้มะนาวอย่างฉลาด เพื่อให้สุขภาพดีขึ้นอย่างยั่งยืน แล้วพบกันในคลิปถัดไปนะครับ